อาจารย์ของพวกผมบอกอีกว่า เป็นครูบาอาจารย์เมื่อเห็นสิ่งที่ผิดก็ต้องมาต่อสู้ ถ้าอาจารย์ยังอยู่นิ่งเฉยๆอาจารย์จะสอนลูกศิษย์ต่อไปได้อย่างไร วันนี้เรารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่เราได้เห็นพี่น้องประชาชนที่รักชาติมาอยู่กันวันนี้ ผมมาที่นี่อยู่หลายวันหลายคืนเห็นใจพวกเรามาก พอแรกๆได้มีชวนเพื่อนพ้องมาแกบอกว่ากลางคืนไม่มาบอกทำไมติดดูลำยอง แต่พอมาถึงเวลานี้ ไม่ดูลำยองแล้วเพราะรัฐบาลทำและยังไม่แย่ บางคนเมื่อก่อนบอกว่าอยากดูละครสบายสบายดูซิกเซ็กดูอะไรสื่อรักหัวใจอะไรนี่แหละพอนางเอกน่ารักตาทิพย์หูทิพย์แต่พอวันนี้ เรากลุ่มรอโส NIDA ทนไม่ได้เพราะว่าในหนังมันตาทิพย์แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มันตาบอด ในหนังนางเอก The Sixth Sense นางเอกหูทิพย์ แต่โทษนะครับคนเยอะแยะขนาดนี้คนเป็นเรือนแสนเรือนหมื่นนายกไม่ได้ยินนายกหูหนวก เราก็เลยบอกกันว่าเราคณะรอสอนะครับรัฐศาสตร์ NIDA เครือข่ายที่เรามีการพูดคุยกันมาว่าต่อไปนี้เราจะไม่ทนอีกแล้ว มือขวาของเราต้องชูขึ้นมาพวกเราก็มือขวาชูขึ้นมาแล้วพูดเลยครับว่ายิ่งลักษณ์เราไม่เอา มือซ้ายของพวกเรา ยกขึ้นมา มือซ้ายของพวกเรา ยกขึ้นมา แล้วก็บอกว่ารัฐบาลนี้เราไม่เอา แล้วพี่น้องผู้รักชาติครับยกสองมือขึ้นมา ยกสองมือขึ้นมาแล้วบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ใครเอาออกไป ออก แล้วไม่ได้มาคนเดียวครับพี่น้อง เรายังมีครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งครับเป็นอดีตคณบดีรัฐประศาสตร์ NIDA รอสอของเราจะมาพูดคุยกับพวกเราครับว่าที่ผ่านมานั้นทำไมเครือข่ายรัฐประศาสนศาสตร์ NIDA จึงรวมตัวแล้วยอมไม่ได้กับเรื่องนี้แล้วมารวมพลังกับเราทำไมที่นี่ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมืออาจารย์ของผมรองอาจารย์ดรทวีศักดิ์
การที่คุณสุเทพออกมานำเนี่ย ถือโอกาสเอาเรื่องของพรบนิรโทษกรรมเนี่ย เป็นจุดของการเคลื่อนไหว แล้วจะเปลี่ยนขั้วทางการเมืองใช่หรือเปล่า
ทุ่มครึ่งใช่ไหม จะไม่ทันกลัวเลยนะ
คุณสุเทพก็ยืนยันนะครับพวกเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
นั่นน่ะสิ
ภาษานักวิชาการ ในในบุคลิกภาพของพวกเราเนี่ย เราก็ซักกัน
นั่นน่ะสิ
จากคำตอบของคุณสุเทพเนี่ย ก็ยืนยันแล้วผมมองตากันหลายครั้งนะ ก็คิดว่าน่าจะมีความจริงใจว่าเป็นการต่อสู้ทางการเมือง
เออ
เพื่อไม่ใช่การเปลี่ยนขั้ว
เออ คุณมาลีเขาก็ไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองหรอกนะ เขาเป็นเรื่องอย่างอื่น ทีนี้ลำบากอะเนี่ย
แต่เป็นการต่อสู้
ที่ว่าไอ้คนเด่นคนดัง
เพื่อที่จะเปลี่ยน
ยังไม่ขึ้นมันไม่ทำไง
ประเทศไทย ไปสู่การปฏิรูป
อันนี้ ต้องถ่ายไว้ก่อนก็มันจะเอาขึ้นมาแล้วลำบากนะเนี่ย
ผมก็เลยบอกแก พี่ถ้าทุ่มนึงไม่ได้พี่ก็บอกพี่โตแต่
พวกเราจะร่วมกระบวนการปฏิรูปประเทศไทยไหมครับ
ทำไมต้องเขียนข่าวห้องข่าวเสร็จแล้วเขาข่าวเที่ยง
เออ
กินข่าวเดียวกันแล้วอายเขา
เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า ภายใต้ระบบการเมืองการปกครองในปัจจุบันเนี่ย มันเน่าคอนเฟะ มันไปไม่ได้แล้ว พวกเราคงจะมา ค่อยๆขยายความ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมชี้ประเด็นว่า การเมืองการปกครองของประเทศไทยปัจจุบันนี้เนี่ย ปัญหามันอยู่ที่การรวมศูนย์อำนาจ ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่การรวมศูนย์อำนาจเนี่ย เขาคงไม่ย่ามใจถึงขนาด ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรม ตอนตีสามตีสี่ที่เรากำลังหลับสนิทเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็ชัดเจนถึงเป้าหมายของการเคลื่อนไหวในคราวนี้นะครับ พวกเราก็ซักต่อไปว่าแล้ววิธีการล่ะ เพราะผู้คน สงสัยมากในเรื่องของวิธีการ การเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย มันมีสูตรสำเร็จ เป็นประสบการณ์เดิม ฝังหัวอยู่พวกเราทุกคนว่าการจะเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย ต้องใช้ความรุนแรง ต้องเลือดตกยางออก เราก็คุยซักถามกัน จนเป็นที่เชื่อมั่นว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองคราวนี้เนี่ย เราออกแบบรูปแบบการเคลื่อนไหวใหม่ ไม่เอาความรุนแรงเป็นตัวตั้ง เราไม่เอา ชีวิตพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นเครื่องมือ ของการขับเคลื่อนทางการเมืองเห็นด้วยไหมครับ ถ้าเราร่วมมือ กันอย่างเข้มแข็งเข้มข้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถจะใช้ รูปแบบที่ ไม่รุนแรงแล้วสามารถเปลี่ยนประเทศไทยได้ ผมคิดว่าพวกเรานักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย จะทยอย มาตีแผ่ ความเน่าฟอนเฟะของระบบการเมืองการปกครอง ของเราในปัจจุบันเนี่ย ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วเราจะไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อปฏิรูปประเทศไทยกันอย่างไรในวันต่อๆไปนะครับ